ได้แต่เราแค่ทำคลิปอะไรเงี้ย
อ๋อเออนี่ก็ดีอ่ะ เพราะกูมีส
เขาห้ามช่องทำรายได้
องช่องไงเนี่ย
กั้นรายได้
ก็กูไม่มีรายได้อยู่แล้วช่องกู
ไม่เลื่อยยาวเลื่อย ไอ้เหี้ยเศร้าเลยนะ ไอ้หย่อยกับใคร
ไม่รู้ ต้อง
เฮ้ยมาหากู
เออมึงรอหน่อยมึงรอหน่อยตรงกูโล่งมากกูโล่งมาก
ไอ้หย่อยไอ้หย่อย
โอเคโอเค
ไอ้หย่อยไปแล้ว
ไปไหนเล่นเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อย
ไปไหนไม่รู้
เฮ้ยกูปั่นโล่งมากเลยหอมมันมากูแตกแน่ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย
มาหามึงหรอกมึงอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยมันเลื่อยยาวนะ บ้านใหญ่เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวกูไป support
กูไปต้องตามเพิ่มแล้ว เวลาปั่นต่อ เอาเสร็จเฮียเครื่องนี้แม่งเหมือนไม่มีไม้เลยแบบโล่งจัดๆอ่ะ
เอ้าไม่เลื่อยด้วย
มัน ฆาตกรค้อนหรือเปล่า
มันมีอัน กูบัตรอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ปั่นอยู่คนเดียวเหงาๆโอ้ยเพื่อนลากไปไกลจัดๆเลยไกลจัด
เยี่ยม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  เอ้ามีคนไปหามึงเฉย มึงว่าบาร์บีคิวป่าวะ
น่าจะมี กูว่าจะมาหาใครกูกับมึง
มันเดินมาหากูแต่มันกูเจอกูแล้ว
โอเคมีคนมาช่วยเพื่อนบอกว่าวะ
เฮ้ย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 น็อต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 
อะไร นี่อะไรนี่อ่ะ
ไอ้ที่นี่สตาร์ทเครื่องไว้
มีคนมาช่วยเพื่อนยังดูให้หน่อย
ไม่มีเลย ไอ้ที่นี่สตาร์ทเครื่องไว้
เอาดี
กูว่ามันเห็นกูวะ
กูคิดอย่างนั้นมึงมองเห็นกูวะ เหี้ยมันจะเห็นกูปะวะ
ไม่เห็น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 
ไป
ไอ้เหี้ย มันสตาร์ทเครื่องอย่างไวเลย
เอา ไปนะ
แบบกู แบบ ไอ้เหี้ยแม่งสตาร์ทเครื่องโคตรไวอะน็อต
แม่งเออเพื่อนโดนแขวนเป็นแล้ว เชี่ยมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บาร์บีคิว
มันโดดมาหากูแล้วมีกั้นหน้าต่าง
กูฉีกไปช่วยเพื่อนนะ
เออ
อ้าวอยู่กับมึงเหรอ
ใช่
วิ่งกบรอยเท้าให้
ตีเปล่า ถ้าตีกูก็วิ่งต่อไป
แย่แล้ว
เล่นอยู่กับกู
เครื่องบ้านเล็กสองเครื่องติดกันเลยนะ
โอเคปั่นเลยกูเล่นอยู่กับกู
อ้าวเพื่อนไม่ยอมมาปั่นกูไปไหนไม่รู้
ไม่รู้อยู่กับกูอยู่
มึงอยู่แมสยาวติดกันใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม
อยู่แม็กใหญ่ เออกูไม่ชอบเลยว่ะแถวเนี้ยกูแตกแน่ๆ โอ้
มันจะเป็นฆาตกรคอร์สอยู่
โหมันต้องค้อนแล้วมั้งจังหวะเนี้ย ตามกูยิกยิกขนาดนี้ ไม่คิดสนใจคนอื่นบ้างเหรอเพื่อน
ไม่ลืม
ไอ้เหี้ยมึงเดินผ่านคนสองสามคน แล้วมึงไม่คิดสนใจใครบ้างเหรอเฮ้ยไปแล้วไปแล้วสองคนอ่ะ
สองคนเลยกูอยู่คนเดียว อ้าว
โซล่าเอ๋ย อะไรครับเนี่ย
มี
ห้อง VIP ดิโอ้โห ไอ้เหี้ย
ร้องเลย
สัตว์เอ้ย
อุ้ย
หมดแล้วความหวังกู ดิ้นแม่งเลย
มีคนทำอะไรอยู่ที่ไม่ใช่กูอะ
วิ่ง
วิ่งทำไมอะ
วิ่งหนีฆาตกรอยู่มะหาเหลี่ยมเข้ามาช่วยกูอะ
หาเหลี่ยมเหรอ กูโดนลูดสามชัวร์เลย
กูเสียวอย่างนั้นมากเลย
แบดแบดแบด ไม่ไปไหนแล้วฆาตกรตอนเนี้ย
รออะไรล่ะ ทำเลงามขนาดนี้
บักเอาให้ เพื่อนเราช่วยครับจะได้ปั่นยาว
เออเพื่อนรอช่วยอยู่
อ้าว
มันต้องให้กูหลุดแล้วเพื่อนให้กูไปดูเพื่อนทีเพราะกูมีโทโร่ กลับมาเฝ้าวะ
ไม่ได้เฝ้า
จะเฟสสองแล้ว
เพื่อนเฝ้าฆาตกรเฝ้า
สัตว์เอ้ยฮอป มันจบแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
เอ้ยเพื่อนแทงหลังเหรอวะ เอาเพื่อนเขาหายไปไหนวะ พร้อมฆาตกรมา เจอมึง ถึงกูมีโปรไทม์ ว้า เย้ย
ขอเสานี้ขอเสานี้ เออ
แม่งเอ้ย เรียบร้อย
บอกแล้วรุ่นสาม รุ่นสี่
ไอ้เหี้ย เข้าแก๊ปมันพอดีเลยห้อง VIP
夜の街迷いしけがれる乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ね星にほいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらではに見ませんが、ゆっくり話を。